อ๋อ ตัวแจ่วขมบ่นี่ โอ้ คักอีเลิศ ใบชะพลู ปื๊ดโต พู้นน่ะ แจ่วขมว่าซั้น ป๊าดโต ย่างเนื้อย่างเนื้อมื้อนี้
<laughs>
<laughs> ย่างเนื้อสองคนสามกับเจ้เนาะ อือ พู้นน่ะ เป๊บ โอ้ ไฟคุณรุนแรงคักแท้น้อ มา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  อืม ซิมดูเป็นจั่งใด ว่าซั้น อือ โธ่ อืม ผักก็เป็นต้นเลย
ผ่านผ่าน มานะ
มาเจ้ มาเจ้ อืม เจ้ มาครับมา
มา
โธ่ ว่าซั้น อ๋อ โธ่ คักขนาดเลยเนาะ อื้อฮือ
มาเจ๊มา มา
เจ้เจ้
เอาเลย
อืม
ไปซื้อไป
ซื้อเลยพี่แล้วโยไปไหนอะ
อืม
พาลูกไปซื้อโทรศัพท์
อ๋อ
ใช่อืม
อืม แจ่วก็ขมคักขนาดเลย ป๊าดโธ่ สุดยอด สุดยอด อืม ย่างเนื้อขมขมแซ่บๆเนาะ มี มีเสือมานำอีกเนาะบัดนี้ อืม อืม แจ่วนี่ขมคักขนาดพี่น้องเอ้ย ขมตายบ่เอาเรื่องเนาะ อืม มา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 กินนำกันมาพี่น้องมา อืม อืม ยังหลายพู้นน่ะ ป๊าดโธ่ เป็นหม้อเลย อืม อืม ใบชะพลูใหญ่ๆงามๆเนาะพู้นน่ะ ป๊าดโธ่ อืม พู้นน่ะ อืม ขมคักขนาดเลย ยังยังยัง อืม นั่งไปนั่งมาลืมคาวไหม้เลย ดำอึมครึมเลยพู้น ป๊าดโธ่ อืม สองคนคือเก่ามื้อนี้ คักขนาดแซ่บหลายแซ่บหลาย อืม มีน้ำมันนี่อีกเนาะอืม อืมใบสุกูนี่โคตรงามเลย
อะไรเมียด่าวะ
อืม แซ่บบ่ สุดยอดเลย อืมแจ่วขมๆเนี่ยอาโต๊ะ พุ่นน่ะ อืม มาครับมา ครับครับ นะ แจ่วนี่โอ้สิมืดๆจักหน่อยเนาะอืม ไฟก็บ่สว่างบัดเนาะสลัวๆอืม เข้ากับบรรยากาศยามมื้อแลงเลยเนาะ อืม อืมนี่ อื้อฮือ แซ่บหลายพี่น้อง อืมถึงแล้วสุดหนึ่งป๊าดโถ่เนื้อติดมัน เนื้องัว อืมฝั่งทางนี้หั่นต่อฮะโถ่ แซ่บๆพี่น้องฮะ แนวนี้แหละเนาะยามมื้อแลงเลิกการเลิกงาน เฮิงๆเลยล่ะบ่ได้กินเป็นเดือน <laughs> อืมโตพู้นน่ะ เนื้อติดมัน
นั่งทบทวนต่างๆนานาเหมือนคนใกล้บ้าเหมือนคนฟันเฟือนนั่งซึมซึมเลอะเลือน หรือว่าเรา ใกล้บ้า
สำลาสำลาย่างสำลา สุกแน่บ่สุกแน่โอ้ สุดยอดเลย อ้าโธ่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  นี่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 ของแท้เลย เอ้ยตะ คัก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 หลาย พู้นน่ะไฟลุกเลยแหม ปะโธ่